สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่เกม Dragon Song Tavern นะ อ่านชื่อไม่ผิดนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม PC อีกแล้วนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้ยังไม่มีกำหนดเปิดตัวนะครับ แต่ว่าเรามาเล่นแบบ demo กันเลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบอินดี้ทำฟาร์มนะครับ ประมาณนั้นนะทำอาหารนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมในนี้ก็ไม่ควรพลาดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลด demo ไว้ให้description นะครับเกมนี้ก็มีการรองรับนะสเปคขั้นต่ำก็จะเป็น Windows 7 นะครับ RAM 4 GB นะ ส่วนการ์ดจอก็จะเป็น GTX 750 Ti นะครับ แล้วก็แนะนำก็จะเป็น Windows 10 นะครับ หรือ Windows 11 นะ ก็ RAM 8 GB นะครับ NVIDIA ก็เป็น GTX 1650 นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่น ก่อนจะเริ่มเล่นเราไปดูตั้งค่าก่อนนะครับ นี่ครับ สามารถตั้ง gamepad ได้นะ หรือว่าคีย์บอร์ดนะครับส่วนกดยืนยันกดนี่ครับ space bar นะก็ confirm Display ก็ตั้งได้นะครับ Resolution อันนี้ผมตั้งไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันหรือไม่ก็เลือกเป็น Full Screen นะส่วน FPS เป็น Unlimited นะครับ เราก็มีแค่เสียงทั่วไปแล้วก็เสียง Music นะครับ นี่ก็เป็นปุ่มต่างๆนะ มีอยู่แค่นี้เองอย่างนิดหน่อยนะครับ นี่ก็เป็น gamepad น่าจะเป็นพวก controller นะครับ ภาษามีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนั่นเองนะ ประมาณนี้แล้วกันในการตั้งค่า ก่อนจะไปเริ่มเล่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสตาร์ทดีกว่าว้ายมีน้องน่ารักปุ๊กปิ๊กด้วย ก็มีcharacter นะ ก็เป็นดีไซน์ประมาณนี้ครับ นี่น้องตัวผู้หญิงผมแดงด้วย ก็มีน้องตัวผู้ชายนะครับน่าชื่อ Eco นะ Choi Eco อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่องลองมาอ่านกันได้นะครับ นี่น้องกาซิกเหรอ <laughs> อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยอันนี้ก็มีตัวละครลึกลับอ๋อ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ Custom อ๋อแต่งตัวได้เหรอ เป็นนักดนตรีหรือว่า fighter มันต่างกันแค่นี้เหรอเนี่ยเป็นแค่นักดนตรีกับ fighter <laughs> แต่ทำไมผู้หญิงเป็น fighter วะครับไปตั้งชื่อเลยด้วยกันนะครับประมาณนี้ let's go อุ้ยเป็นภาพแนวคล้ายๆ Animal Crossing นะครับ อ๋อ เป็นสองคนเลยเหรอ อ๋อ ในเรื่องก็แปลกันได้นะ <laughs> แปลไม่ออก ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เหมือนจะได้รับมรดกนะ คุยเยอะซะด้วยดิกด skip ไม่ได้ด้วย โอเค เขาพูดคุยกันเสร็จแล้ว อุ้ยมีปีศาจด้วยว่ะ ผมว่าไม่มีเสียงดนตรีมันแปลกๆกันเนี่ย <laughs> มันไม่มีเสียงอะไรเลยตอนนี้เงียบกริบ เป็นสลามเลย Shadow Monster นะปีศาจเงา อุ้ยน้องน่ารักมังกรเหรอ ลูก้านะ โอเคครับ New Day นะครับ เป็นวันที่ 9 เดือน 4อ่ะเป็นสปริงนะ โอเคพูดคุยอีกนิดหน่อย คุยกับแบบหนำใจเลยทีเดียวนะ ตั้งค่านั้น มันไม่มีเสียงดนตรีเลยอะแปลกๆไอ้หนึ่ง stamina ใช้เยอะอยู่ ก็ใส่แครอทเข้าไป อ๋อมีอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ โรยเมล็ดแล้วก็ใส่ โอ้ ครับนี่ กด Q เพื่อออกจากหน้าการปลูกนะครับ เดี๋ยวต้องไปคุยกับลูก้านะหาลูก้าเมื่อกี้เดินมาทางนี้อ๋อข้างบน อย่าเป็น2มิตินะ อ่ะลูก้าสวัสดี เราต้องเอาข้าวมาทำอะไรสักอย่างนะ อาจจะมีเสียงดังไปนะ อะไรอะ นาฬิกาทราย10 อัน ให้ทำอีกอย่างอะ นี่ อัพอันนี้ปะ ใช้ขนมปังในการล่อโอเค อ๋อถ้า set up มันจะออกไปข้างนอก เข้าใจละ ไม่มีเวทก็ใช้แห่ไปละเลมอน อ๋อเนี่ยต้นเลมอน ว่า6 อันนะ ลองสังเกตที่ในมือใช้อะไรพู่กันนะ ลาพันนี่นะครับ อ๋อเหมือนจะทำ อาหารใช่ปะ make lemon กับ make apple juice อะไรอะ ทำขนมปังเหรอ มันทำด้วยหม้อนี้ได้ปะ ขนมปัง ไม่ได้อ๋อนี่คือวัตถุดิบนะ item นี่คือเมนูที่ทำ ก็อันนี้เมนูที่แยกออกมาอีกโอเค เข้าใจแต่ว่าขนมปังอยู่ตรงไหนวะ มันบอกว่าสร้างเมนูสุดสร้างสรรค์แล้วก็ทำเมนูสุดแปลกอะไรสักอย่าง ลูก้ามันต้องทำไงอะ ลูก้าไม่บอกอะไรเลย อันนี้อ่ะ special นี้ปะ มีทุกอย่างละโอเคลองดู โอเคครับ2 นิ้วโป้ง โอเคเราถูก ผมจะข้ามฉาก พูดไปนะฮะมัน <laughs> ผมแปลไม่ได้ขออภัยด้วย complete business เหรอ คืออะไรวะ แปลแป๊บทำธุรกิจให้สมบูรณ์ คือไงธุรกิจ คืออะไรวะ go to backboard backboard หน้าบ้านปะหรือว่ากดแท็บได้ปะ เอาแท็บนี่คือ ทุกอย่างนะรวมกันที่นี่เลยเฮ้ยมีอุปกรณ์ด้วย skill โอ้โห มีการสู้มอนแน่ๆครับ มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะแล้วก็คอลเลกชัน เดี๋ยวต้องไปที่บอร์ด หน้าบ้านปะ ไปที่บอร์ดนี่เหรอ ไม่ใช่ ก็ เป็นหนาวโอเค เปิดร้านอาหารแล้วเย่ มีคนเข้าร้านด้วยสวัสดีครับลูกค้า complete อ๋อต้องไปทำอาหารเนาะเดี๋ยว โอเคครับคุณลูกค้ามาก่อนอุ้ยมีนี้ด้วยเว้ย อุ้ยน่ารัก เอ๊แต่เราไม่ต้องทำความสะอาดใช่ไหม โอเคครับนะเอาไปชึบ เฮ้ยมีมินิเกมด้วยว่ะ โอเคครับ ราคาอะไรเพิ่มไหมครับ วันนี้น่าจะรอคิวนะครับเฮ้ยเดี๋ยวตัวว่างอีกอันนึง โอเค คิดเงินครับโอเคครับ เยี่ยมไปเลย54โอเคอันนี้100โอ้โหเป็นไงวะซุปมะเขือ เก็บโต๊ะครับเก็บโต๊ะอ๋อเก็บโต๊ะแค่นี้เลยไม่ต้องมี อะไรทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจานสุดท้ายนะ ก็เสียได้100 กว่าบาทเลยเว้ยสุดยอดไปหาของตามกล่องเรานะแล้วก็เอามาเสิร์ฟนะครับมาทำอาหาร นี่ complete business เนี่ยน่าจะอันนี้ปะ quest แต่มันไม่ติ๊กถูก เอาก่อนเราก่อนเดี๋ยวครับผมไม่ได้กดดันนะ ไม่กดดันไม่กดดัน <laughs> วิ่งเล่นวิ่งเล่นก่อน เฮ้ยน้องนี่มันแอบดูอะ ติดตั้งครับ เอ133เยี่ยมไปเลย เสร็จแล้วนี่ โอเคครับนี่รายได้ของเรา377นะ เราต้องไปทำอาหารแล้วก็มาใส่เมนูในป้ายดำนะตอนนั้น ไม่ลูกค้าเหรอ ก็คือใคร sorry ร้านปิดแล้วนะครับ เราจะไม่ได้มาเพื่อซื้อของหรอก ประมาณนั้นมาทำอะไรไม่รู้ <laughs> ลือเป็นคงจีนใช่ไหม <laughs> น่าเป็นคนจีนนี่นะ ไม่รู้มาทำอะไรเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็น demo ที่แบบจะไม่มีเสียงพากย์ไม่มีเสียงอะไรนะมันมีแค่เสียงดนตรีแหละ ก็ไม่เป็นไรหวังว่าคงจะดูก้าได้วาดชายถูกมัด ไว้ในรายการซื้อรายการอะไรซื้อของรายการใครก็ตามที่มีสมองรู้มันหมายถึงอะไรวาดชายที่ถูกมัดไว้ในรายการซื้อของคืออะไรอ่ะ ไอ้ลูก้า <laughs> นี่ซื้อทุกร้านแล้วเนี่ยลูก้าหมายความว่าไงวะ นี่ไปไหนครับโอเคไปไม่ได้ มัดไว้อยู่ไหนวะ หลายร้านค้าเกิน เยอะมาก มีชั้นต่อไปอีกเนี่ย นี่ไปไหนเนี่ย หลายทางเฮ้ยร้านอาวุธเหรอ ไอ้ย่า โอ้เข้าไปเลยว่ะ สวัสดีครับ อุ้ยมีดาบ80ด้วยมี นี่ดาบคู่เหรอ อยากได้ซื้อ นี่ก็มี damage นะ1 ถึง 8 2 ถึง 13เอ้ย12นี่1 ถึง 6นี่ประมาณนี้ โอเค คือของนอกเรื่องเนี่ย <laughs> น่าจะขายของแถวนี้ได้นะปั๊บไม่มีอะไรเลย ขายกันหนอ อันนี้สุดทางแล้วโอเค มีตรงข้างบนอีกนะโอ้เยอะ ป๊อปเพลินๆไปเลย คลิปนี้ผมลงวันหยุดได้ไหมวันที่12อ่ะหรือลงวันที่14ดี วันแห่งความรักแล้วกันนะเออลงวันแห่งความรักแล้วกัน อันนี้คือร้านอะไรครับ อ๋อส่งจดหมายอ่ะ คืออะไรไม่รู้นะมันจะเป็น quest มั้งไม่แน่ใจ แบบเราซื้อเมล็ดเพิ่มโอเค เราไปซื้อชุดอะไรหมดแล้วดิ เซ็งเลยวะตอนนี้ มะเขือเทศอยู่ไหนวะ ซื้อมาเยอะๆเลย ต้องมากดตรงนี้ นะหาตั้งนาน <laughs> โอเค เฮ้ยเอาวะ มาเลยพี่ชายเอาอะไรดีครับ น้ำผลไม้เอาตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนู้นอ๋อมันอยู่ตรงทางนี้โอเคโอเค เลมอนหนึ่งที่ มีการหลอดรอนะครับ มีคนนึงเอาด้วยโอเคนะครับ มาเพิ่มกินน้ำเลมอนนี่เยี่ยม เอาเพิ่มได้ปะอยากรู้อะลองดูลองดู ไม่ได้ด้วย ทำอย่างไรอย่างนึงให้เสร็จก่อน อ๋อพี่เขามากินน้ำอย่างเดียวเลยเว้ย สั่งอะไรเพิ่มไหมครับไอ้ตัวนี้นั่งได้นะ นั่งแล้วนี่หว่า ไม่เอาเพิ่มเดี๋ยวมันเปลี่ยนไม่ได้ เฮ้ยเอาอีกแก้วเหรออ๋อแสดงว่าอร่อย ว่าเราทำเยอะเกินปะมันเลยมีเยอะ แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าร้านมันอยู่ไกลทำไมไม่ วูบวูบวิ่งชึบโอ้กินข้าวด้วยคนนู้นน่าจะรอก่อนรอแป๊บนึง เอาโอ้กินจุยังวะหมดแล้วนะซุปปลาหมดแล้วโซเอานะครับ โอเค ต่อไปซุปมะเขือเทศ คิดตังโอเคคนต่อไปจะได้กินนะ เรียบร้อย54 บาทโอ้กินโคตรเยอะ54 บาท เอ๊ะไหนก็ของฟรีนะครับ น้ำเลมอนก็ของฟรีนะครับเยี่ยม สั่งอะไรเพิ่มไหมครับโอ้น้ำโอเคขายดีป่ะ มีกี่ขวดกี่ขวดก็ไม่พอ อ๋อหยิบมา2 แก้วได้ถ้าเป็นของอย่างเดียวกันนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกอาหารนี่หยิบเพิ่มไม่ได้นะครับ ชิ้นเดียวก็ชิ้นเดียวกันนะ60เอง อยากล่ามอนว่ะ แต่เหมือนจะไม่ได้นะ เช็คบินครับโอเค เก็บโต๊ะได้ไหมอ๋อถืออาหารเก็บโต๊ะได้ด้วย เยี่ยม มีใครเอาข้าวไหมครับเหนือหนึ่ง อ๋อเช็คบิลเช็คตังค์โอ้น้ำเพิ่มเหรอ หยิบได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวลองดูนะเผื่อหยิบได้ ไม่ได้ว่ะ ของอย่างใดอย่างหนึ่งเฮ้ยแต่วางตรงนี้ได้ใช่ไหมมันจะวางได้นะ ปึ๊บ เอานะครับใจเย็น เลมอนซาวโอเค ทำลายโคตรเกินว่ะเดินเยอะเกิน <laughs> มาครับลูกค้าอร่อยไหม อร่อยก็กด sub ให้ด้วยนะเฮ้ย ใครดูจบคลิปก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ที่ตั้ง156 บาทCPX นะน่าจะเป็นค่าเงินในเกมนะ นี่เท่าไหร่อ่ะโอ้โห ถูกจังอ่ะกินน้ำโคตรเยอะ16 <laughs> 16 เหรียญ เย้เก็บจานเก็บจาน สรุปผลวันนี้ได้400กว่านะครับใช้ไป1,000กว่า <laughs> โอเค quest มาละ นี่ผมเล่นยาวเลยนะความจำอัดพอไหมเนี่ย น่าจะเป็นออกผจญภัยปะเฮ้ยน่าสนใจนะ ไม่รู้ผมจะตัดคลิปนี้ออกมาดีหรือเปล่าเนี่ยมีแต่เดินไปเดินมานะ ตัดให้พยายามตัดให้ดีที่สุดแล้วกันนะ Let's go มันจะผจญภัยใช่ไหมขอผจญภัยหน่อยอยากเจอมอนอยู่มัน เพราะเธอใส่โอเคครับคงไม่ได้ล่ามอนแล้วมั้งผมไม่แน่ใจว่า demo มันมีการล่ามอนหรือเปล่าใครที่เล่นแบบไปไกลๆแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าใครอยากโหลดเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ใต้ description ให้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะและถ้าใคร มีการเล่นจบ demo ไปก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะแบบว่าไปเจอมอนหรือเปล่านะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกัน